มาล้างพรมโรงหนัง นี่ที่นั่งด้วย ทำความสะอาด ยืมเครื่องทำความสะอาดเข้ามานี่ จาก จากห้าง D ดี เอ็ม ดี เอ็ม เยอรมัน ตรงนี้ใส่น้ำเนาะ เดี๋ยวให้ดู ยืมเข้ามา เขาให้ยืม เออ แต่ต้องซื้อน้ำยาเขา ถ้าไม่ซื้อน้ำยาเขาจะไม่ให้ยืม คิวก็รอนานนานคิวยืม โอลิยืมตั้งไว้ตั้งนานตั้งแต่ ก่อนโควิดนู่น <laughs> สองปีกว่าเลย แล้วก็ ขาโรงหนังเขาไอ้ขาเก้าอี้โรงหนังเขาเนาะขาเก้าอี้นั่ง แล้วเขาก็ต่อเป็นเก้าอี้เพราะว่าตอนนี้ ล้างพรมเสร็จแล้วแต่เขาจะล้างอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเสียดายน้ำยาเหลือหน่อยหนึ่งเนาะ รอให้มันแห้งแล้วเดี๋ยวเอามาต่อ พาดูบ่อยแล้วโรงหนังเขา แต่ว่าวันนี้ให้ดูไอ้เครื่องไอ้นี่เขาเดี๋ยวพอเขาทำแล้วเราก็มาดูเนาะตอนเขา ถูตอนเขาดูดตอนเขาดูด ใส่น็อตใช่แม่ใส่แม่ใส่ไม่ได้ <laughs> ถูให้เลยหอยขี้ <laughs> มาช่วยถูช่วยล้างห้องน้ำ นี่ตู้ตู้ ตู้ใส่ ของเขามีเครื่องทำ ป๊อปคอร์นเครื่อง ปรับอากาศ เอาเอาขวดน้ำมันก่อไฟมาทำไมลูก
เพื่อก่อไฟ
เออ เครื่องใช้หนังเครื่องเพลงเขา <laughs> ห้องน้ำล้างให้แล้ว สะอาดหอม นู่นจอหนังเขาอยู่ตรงนู้นเนาะเคยพาดูแล้ว สะอาดแย่แล้วทีนี้ <laughs> โอ้ เต็มเลย เต็มเลยทำไว้ โอ้ลังเบียร์ นี่ สวน <laughs> พาดูสวนนิดหนึ่งแถม <laughs> ให้ข้างล่างไป นู่น กำลังงามเลยดอกทิวลิปเนาะ นู่นดอกไม้ กำลังสวย ผึ้งก็มาแล้วตัวใหญ่ๆเนาะ ราสเบอร์รี่ออกใบดู เนาะ ดอกดารารัตก็กำลังงาม ดอกผลไม้ก็ ไม่สวยแล้วจ้ะเพราะว่ามันโดนหิมะเนาะโดนลูกเห็บเมื่อวานนี่ลูกเห็บแรงๆจ้ะ กระเทียมนี่ดอกไม้ โอเคจ้า พามา ชมสวนนิดนึงดูโอลี่แล้วก็มาชมสวนนิดนึงเพราะว่าช่องนี้ไม่ไม่ลง ไม่ลงคลิปดอกไม้แล้วเนาะจ้าเนาะ โอ้โหผึ้งเต็มเลย ดู เต็มเลยผึ้งตัวใหญ่ๆอย่างนั้นเลยขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องมาชมคลิปเนาะจ้ะเนาะ ดูโอลีทำงานแล้วก็ดูสวนขอบคุณหลายๆจ้ะมาชมสวัสดีจ้า นู่นโรงหนังให้อยู่นู่นเนาะ